นะ จะไม่ตรงเวลา
รู้สึกวันนี้คลื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ค่ะรีบรีบพูดดีไหมคะ
คลื่นมัน
โอเค
ที่คลื่นดี
ดีค่ะ ก็ขออนุญาต
ไม่เป็นไร ก็ตามเวลามันนั่นแหละ
ตามเวลาเนาะ
นะ
ยังไม่เป๊ะเลยเราอีกสัก5 นาทีค่ะ
อืมเอาตามเวลานั่นแหละ ไม่เป็นไร รอท่าเพื่อนด้วยเดี๋ยวเพื่อเพื่อนจะเข้ามา
<laughs>
ก็ ไหว้พระก่อนก็ได้ไหว้พระแล้วก็คุยเล่นๆไปก่อนก็ได้
โอเคได้ค่ะ ค่ะขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์กระสินธุ์ อนุภัทโท ธรรมสวัสดีกัลยาณมิตรและเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 29 กรกฎาคม 2568 อาตุขอทำหน้าที่พิธีกรรายการสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ ในค่ำคืนสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ระหว่าง 2 ถึง 3 ทุ่มโดยประมาณ ท่านที่สะดวกขอความกรุณาเปิดกล้องเพื่อเป็นเกียรติแก่องค์แสดงธรรม และก็เปิดปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์เพื่อกันเสียงรบกวนระหว่างสนทนา ก่อนที่จะเริ่มรายการขอเชิญทุกท่านกราบบูชาพระรัตนตรัย และกราบพระ